ตั้งใจที่สุด
อ่ะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของว่า อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าครูบอกว่า
อุ้ย ใจ
river river อ้าวฟังเสียงค่ะ
ชอบ
listen listen listen
Listen, listen, listen.
ได้เวลาฟัง river แปลว่าอะไร แปลว่าตับหรือเปล่าฮอแปลว่าอะไรคะเอาแล้วครูบอกว่าแม่น้ำเป็นตับแล้ว
Oh.
ไม่ใช่แล้ว ครูถามหน่อยว่า
แม่น้
ตับภาษาอังกฤษใช้ตัว
จืด
R หรือตัว L ตับใช้ตัวอะไรคะ
จืดจืด
ตัว L ตัว L โอเค
อุ้ย
นะคะ ส่วน อ่ะ ครูขอยืมหน่อยนะคะโอเค nice to meet thank you
รู้ไหม หนูใช้รุ่นอะไร
บอกครูก่อนนะว่า
หนูใช้รุ่น iPhone เลยนะพี่
river คำนี้แปลว่าอะไรอ่ะ บอกครูหน่อย อ่ะ
ำ River แปลว่า
น้องเกียร์น้องกัส
ตัวไหลเลย
ปอ
river คำนี้แปลว่าแม่อะไร
มา
แม่น้ำลำธา
แม่น้ำนะคะ
ร
ส่วนอันนี้ล่ะ liver เวลาออกเสียงออกเสียงต่างกันแปลว่าตับ
ตับ
ตึ๊ด
นะคะแล้วไม่ต้องไปกินตับนะ
ตึ๊ด ตึ๊ด
Liver ดูดูอ่ะดู
หนูไม่เคยกินน้ำในแม่น้ำธรรม
อ่ะดูดูนะคะ Look at me
หัวใจ
มองมาที่คุณครู น้องกัส
ฮะ
liver
Zero
River
liver
River
River
ส่วนแม่น้ำ river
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 river very good alright understand
โอเค
เก่งมาก ทีนี้
โอเค
เรามาดูในเรื่องของว่าการ treating cancer cancer แปลว่าโรคอะไรบอกครูหน่อยโรคเบาหวานเปล่า cancer แปลว่าโรคมะอะไรคะ
มะเร
มะม่ว็
ง
ง
cancer แปลว่าโรคมะเร็งนะคะ preventing prevent นี่คือการป้องอะไร
มะม่วง
ป้องกัน
ป้องกันป้องกันนะคะ ป้องกันโรคอะไรคะ
มะเร็ง
ป้องกันแล้วก็รักษา treating ก็คือการรักษานะคะ prevent and treating cancer
โอ้ สวยอ่ะ
เป็นการป้องกันแล้วก็รักษาโรคมะเร็ง
เอา อะไร สด
treating stomach ครูบอกคุณหน่อยว่า stomach แปลว่าอะไร stomach แปลว่าขาหรือแปลว่าแขน หรือแปลว่าท้อง
อืม
ท้องนี่ว่า stomach นี่คือพวกหมายถึงระบบทางเดินอาหารน่ะ เวลาที่เราทานอาหารเนี่ย อย่างเช่นว่าอ๋ออ๋อ
อุ้ย
A doctor, would you help me please?
อะไรอะตรง นี้
What's the matter with you?
มาตรงนี้
ปวดท้อง
คุณหมอถาม I have a stomach ache. ปวดอะไรเนี่ย stomach ache บอกคุณหน่อยปวดอะไร
ปวด
ปวด
พอ
ท้อง
ท้องนะคะ ไม่ว่าจะเนื่องจากอะไรก็ตามนะคะ treating stomach complaints ก็คืออาการโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินอะไรคะ ทางเดินหายใจเปล่า
อาหารทางเดินอาหาร
ทางเดินอาหารนะคะ
อุ้ยให้เราขอถ่ายรูป
fighting against bacterial diseases
อันนี้สมมติ
bacterial นี่คือเป็น
ไม่สมมตินี่คือบ้านหนูหนูกำลัง
อะไรคะ เป็นเชื้อโรคอย่างหนึ่ง
เอ่อแบคทีเรีย
เป็นเชื้อโรคแบคทีเรีย ก็เหมือน
ที่สามารถที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า
ไวรัสกับแบคทีเรียเนี่ยเขาก็จะมีการแยกนะคะ อย่างเช่นว่าในขณะที่ตอนที่เราเป็นหวัดเนี่ย
พี่จะเอามาใกล้ๆหน่อย
ตอนที่เรายังเป็นเชื้อไวรัสอยู่นะคะ เสมหะจะเป็นสีอะไร เมื่อเปลี่ยนเป็นเชื้อแบคทีเรียแล้ว เสมหะจะเป็นสีอะไรนะคะ ลักษณะนี้ หรือบางโรคเป็นเชื้อไวรัส หรือบางโรคเป็นเชื้อแบคทีเรียนะคะเอาบอกคุณหน่อยนะคะว่า making bones
น้องชวนนิจามาดิ
healthier healthy แปลว่าอะไรคะ แข็งแรงหรือไม่แข็งแรง
แข็ง
แข็งแรงค่ะ
แข็งแรง healthier แปลว่าแข็งแรงมากขึ้นไหม
แรง
มากขึ้น
มากขึ้น
เติม er เข้าไปแปลว่าอะไรคะ แข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิม
มากขึ้น ER แปล
เห็นไหมคะ
มามา
ER จะเพิ่ม
healthy เป็นขั้นกว่านะคะ มันจะ
นั่งนั่งเดี๋ยวเราจะถ่าย
มีขั้นธรรมดาขั้นกว่าขั้นสูงสุด making bones บอกครูหน่อย
ไม่ต้องไม่ต้องเอาไม่ จะเอาไม้
bones
แปลว่า
bone แปลว่าอะไร แปลว่าผิวหนังป่ะ bone แปลว่ากระอะไร
ไม่ใช่ กระดูก
กระดูก
กระดูกนะคะ bone แปลว่ากระดูก making bones healthier
หนูรู้จักคำว่า bone จากเกมเกมหนึ่งที่มันจะมีแบบตัวโครงกระดูกที่มันจะแบบใช่ไหมครับมันจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ ไม่ครับ
ค่ะ
แบบเดินได้แล้วก็โจมตีผู้เล่น
ค่ะโอเค ทีนี้เรามาต่อกันในเรื่องของ treating mood นะคะ
ท้าทายแล้วกัน
disorders บอกครูหน่อยว่า mood disorders แปลว่าอะไร disorders เนี่ยมันแปลว่ามันไม่อยู่ในการควบคุมอะนะ ทีนี้ถ้า mood disorder แปลว่าอารมณ์ดีหรืออารมณ์ไม่ดีอ่ะหนูคิดว่าบอกครูก่อน tell me น้องเกียร์น้องกราฟ listen to me บอกครูก่อนว่า mood disorders แปลว่าอารมณ์อะไร หนูคิดว่าอารมณ์อะไรลูก ดีหรือไม่ดี listen to me listen
ดี
ถ้า in mood อะอารมณ์ดี disorders แปลว่าอารมณ์ไม่ดี เครียด ถ้าไม่เครียดด้วยเรื่องใดๆก็ upset อะคือแบบหงุดหงิดโมโหอะแบบนี้เขาจะเรียกว่า mood disorders คือไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตนเองได้ ไม่ว่าจะเครียดด้วยเรื่องงาน เรื่องเรียน เรื่องครอบครัว เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องใดๆก็ตาม
น่ารักไหมคะแม่
คือมีความเครียดไม่ว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วยใดๆก็ตาม treating แปลว่าอะไรคะ
อะไรกดตรงนี้
แปลว่าอะไร รักอะไรคะ
เออ รัก
รัก
ลักพาตัวเปล่า treating
รักษา
รักษา treating แปลว่ารักษานะคะ treating mood disorders นะคะ
น่ารักไหมคะ
น่ารักค่ะโอเค
กดตรงนี้
good
เออ
ทีนี้ครูให้เด็กๆมา
อุ้ยน่ารักมากเลย
น่ารักมานั่งนี่ค่ะ take a seat here please
Take a seat please.
please มานั่งนี่ค่ะ
Take a seat please.
เอาบอกครูหน่อยว่าเราจะพูดภาษาไทยที่เป็นประโยคเราจะพูดอย่างไร
ภาษาไทยที่เป็นประโยชน์
ใช่
ไม่ใช่แม่
เราอยากจะตั้งคำถามหรือเราอยากจะพูดเป็นประโยคเราจะคิดเป็นภาษาไทยก่อน เมื่อเราคิดเป็นภาษาไทยแล้ว เราอยากจะเปลี่ยนภาษาไทยในสมองเราที่เราคิดเนี่ยให้เป็นภาษาอังกฤษได้อย่างไร ครูจะมาบอกให้ว่าเรามีวิธีการอย่างไรพูดภาษาไทยก่อนคนละประโยค
สวัสดี
อันนี้คือ
อยากกินกาแฟจังเลย
เราต้องเข้าใจว่า
พยางค์กับคำแล้วก็ประโยคไม่เหมือนกัน
ครูอยากจะให้ทราบว่า
ไม่เกี่ยวแล้ว
ภาษาอังกฤษเขาก็ต้องมีประธานมีกริยามีกรรมอะไรเหมือนกันใช่
ถ่ายหน่อย เมื่อกี้ ถ่ายหน่อย
เหมือนภาษา
ไหมคะ
เมื่อกี้
Yes
ไทย
เราต้อง
ถ่าย
Yes.
ทราบก่อนว่าเราฉันอยากถ้าเราพูดเป็นภาษาไทยว่า
หนัง มาถ่ายหนังแล้ว
ฉันอยากจะดื่มกาแฟนะคะ เราต้องทราบว่าฉันเนี่ยคือ I ถูกไหม I ไหม
เออเป็นนาง
I would like would like แปลว่าอะไร
มัน เป็น
อยากที่จะ
เลย
would like นี่เป็นคำสุภาพนะคะ คือเราจะบอกว่า I want มันก็กระไรอยู่ I want แปลว่าต้องการใช่ไหมคะ
มา ถ่ายหนัง
I would like to drink to drink
นิดเจีย
บอกครูก่อนว่า to drink เป็นกริยาที่แปลว่าอะไร แปลว่าเดินหรือแปลว่าเล่นป่ะ drink แปลว่าอะไร บอกครูก่อน drink แปลว่าอะไรคะ drink แปล่ว่าดื่ม
ดื ม
I would like to drink a cup of coffee บอกครูหน่อยว่าถ้าเป็นแก้วแบบนี้เรียกว่าอะไร
ดี
a cup โอเค แบบนี้เรียกว่า
เออ
cup นะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นแก้วน้ำที่เราแก้วใหญ่ๆอ่ะเขาเรียกว่า
มาถ่ายตรงนี้
a mug นะคะที่บางทีเราดื่มน้ำอะไรนะ
ถ่ายเร็วนะก่อนนะ
พวกน้ำหวานน้ำอะไรแบบเนี้ย
เดี๋ยว
ที่แก้วที่มันใหญ่ๆใส่น้ำแข็งอ่ะ
เอาเลย
บางคนเขาก็ดื่มกาแฟแก้ว mug นะ หรือไม่ก็ Mug เนี่ยมันไม่ใช่แก้วที่ใส่น้ำแข็งเพียงอย่างเดียว เป็นแก้วกาแฟเหมือนกัน แต่ว่ามันจะใหญ่กว่าแก้ว cup โอเค
แหมทำไมงานไม่ได้เลยเนี่ยอารมณ์ใหม่เลยไม่พอ
It แปลว่าตัวตลกเหรอคะ
คืออย่างนี้นะ ฟังนะคะ Listen to me.
เฮ้ย
Listen please. Come here.
เองกอ
อะไรนะคะครูจะบอกว่า mug เนี่ยบางครั้ง mug เนี่ยมันก็แปลว่าแก้วเหมือนกัน สามารถดื่มกาแฟร้อนได้ hot coffee ได้ แต่ว่ามัน bigger ไหม
ไม
อ่ะ บอ่กครูหน่อยว่า mug อ่ะมัน smaller หรือ bigger มันใหญ่กว่าแก้ว
อุ้ยน่ารักอ่ะ
cup โอเค อ่ะน้อง
รับเฟซคือวะ
น้องกราฟบอกครูก่อน
ครับ
น้องกราฟบอกครูก่อน
นะ
น้องกราฟบอกครูก่อนว่า mug เนี่ยมัน bigger หรือว่า smaller
วิกเกอร์
Bigger than cup โอเค แล้วก็ mug เนี่ยเราก็ยังสามารถใช้แบบเป็นแก้วที่เราใส่น้ำแข็งหรือใส่น้ำหวานใส่น้ำชากาแฟดื่มได้นะคะ ทีนี้ครูให้ตั้งคำถาม น้องเกียร์ตั้งคำถาม น้องเกียร์ตั้งคำถามบ้าง
โอ้
โอ้ว้าวว้าว it's raining.
เปิดประตูเถอะแม่
เปิดหน้าตากันก็
Heavy
ร้อนเท
heavy,
โอ้ย
ลงมาเทลงมาเทลงมาเทหน้าตู่คนมาขอเข้าหน้า
yeah, heavy rain.
นะนะ
It's raining here. Alright อันนี้
นะ
ครูให้
นะ
อะไรดีดิ อ่าครูให้น้องเกียร์ตั้งคำถาม
เป็นภาษาอะไร
เป็นภาษาไทย
เออฉันชอบเลี้ยงแมว
ชอบอีเมลค่ะ
ชอบเลี้ยงแมว
โอ้ชอบเลี้ยงแมว โอเค this situation ได้ยินว่าฉันชอบอีเมล
ฉันชอบ
ฉันชอบเลี้ยงแมวก็คือว่า I love
ไม่สวย
to อะไรคะ
แมว
I love to have cat around ฉันชอบที่จะแบบว่ามีแบบเลี้ยงแมว มีแมว I love อะไรคะ Pet แปลว่าอะไรคะ Pet แปลว่าสัตว์เลี้ยงนะคะ
สวย มากอ่ะ
I love
ชอบ น้ำผา ยายด้วย
to have cat around ฉันชอบที่จะแบบมีแมวอยู่แบบที่ในบ้านในครอบครัวรอบๆตัวฉันนะอะไรแบบนี้ก็คือเหมือนกับว่า
ไหน
การที่ว่าเราชอบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ย สัตว์เลี้ยงเนี่ยที่เราไม่ได้เอามาทานเนี่ยเขาเรียกว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะคะ แมวนี่เป็นสัตว์เลี้ยงไหมคะ
เว
เป็นค่
เป็น
น
ะ
สัตว์เลี้ยงภาษาอังกฤษว่าไงคะ Pet
เผ็ด
P E T pet แปลว่าสัตว์เลี้ยง
โอ้เห็นตกหนักมากเลย
Yeah, right.
ถ้าทำดีๆสวยๆนะ
Love แปลว่ารักส่วน like แปลว่าชอบใช่ไหมคะ
เอาใหม่แล้ว
Like แปลว่าชอบ love แปลว่ารัก Like นี่ไม่ like เนี่ยก็ไม่ได้ว่าหมายความว่าแบบ
แบบชอบแบบชอบชอบคนด้วยกันเองหรือว่า
อย่างเช่นว่า เออแบบ I like it เออชอบนะแบบเนี้ยอะไรอย่างนี้
มันไม่มัน
จะเป็นชอบสิ่ง
ก็ได้ ไม่ได้ว่าเป็นสิ่งของก็ได้
ชอบไม่ชอบสิ่งของชอบสัตว์หรือชอบอะไรก็ได้
อ่ะใช่ ใช่เป็น things เป็นสิ่งของก็ได้
จะเป็นชอบทำอะไรก็ได้
ใช่ หรือชอบทำอะไรก็ได้ ชอบทำอะไรหรือไม่ชอบทำอะไรก็ได้ เช่น I like to I like to cook ฉันชอบทำกับข้าว อย่างเงี้ยนะคะ ถ้าไม่ชอบล่ะ ก็ I don't อะไรคะ I don't like to cook.
I don't know. I don't
I don't like to cook ฉันไม่ชอบทำกับข้าวอย่างเงี้ย
เออ
นะคะ
ให้
ถ้าบอกว่ารักอะรัก
ยังไม่เสร็จอันนี้ดิ
I love you ฉันรัก ถ้าบอกว่าไม่รักอะ I don't love you ไม่รู้ว่าโกรธกันเรื่องอะไรอะบางทีอะใช่ไหม เป็นแฟนกันอะรักกันอยู่ดีๆใช่ไหมคะ เป็นแฟนกันอะ I love you a lot พอเวลาทะเลาะกันขึ้นมา
I don't like เอ้ย
I don't love you. I hate you ทีนี้ตอนแรกก็อะไรคะ ตอนแรกก็ I don't love you anymore
อันนี้เติมอันนี้เติม
ฉันไม่รักฉันไม่รักคุณอีกต่อไปแล้วคือชีวิตนี้ทั้งชีวิต I don't love you anymore เวลาทะเลาะกันใช่ไหมคะ ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาตอนแรกก็ I don't love you
อื ม
ทีนี้ทำไมคะ I hate you ฉันเกลียดคุณคำว่า love คำว่า like มันก็มีแนวทางการใช้ที่แตกต่างกันนะคะ
ทอฟฟี่แปลว่าลูกอม
Yeah
เอาด้วยกันนะ
ก็คือ toffee candy จะแปลว่าลูกอมหวานๆที่เรานำไปใส่ในพวกที่เราทานนั่นแหละ
candy จะเป็นทอฟฟี่หรือ candy ก็ได้แปลว่าลูกอมเหมือนกัน
ใช่แล้วแต่ใช่
ทอฟฟี่ COFFEE toff
ต่อไป
ก็ T ก็ทหาร
เราจะทำแบบว่าเอาพี่อ่ะอันนี้เป็นรู
O ก็สระโอ มันจะเป็นตัว
โหมด
O หรือตัว
โหดร้ายนะ
อ อ่านก็มันถึงมันจะไม่มีในสระแต่มันก็มีแหละ
โหดร้ายแต่ว่าไม่โหดร้าย
แล้วก็ตัว
อ้าวทีนี้ครูอยากทราบว่าถ้าเป็น idiom อ่ะ idiom แปลว่าอะไรคะสำอะไรคะ
สำ
สำนวนนะคะ idiom แปลว่าสำนวน
เอาเลย
นะคะ ถ้าเกิดว่า เรา เนี่ยพลาดการสอบอย่างเช่นว่าเขามีสอบชิงทุนนะ มีการสอบชิงทุนใช่ไหมคะ แล้วเราเนี่ยอาจจะไม่สบายติดหวัด ไม่ว่าจะเป็นหวัดอะไรก็ตามอาจจะเป็นไข้ปวดหัวตัวร้อนไม่สบาย แล้วเราไม่ไปสอบนะ เพื่อนเราอ่ะถ้าอย่างเช่นว่า อ่ะครูยกตัวอย่างเป็นชื่ออื่นก็แล้วกันเดี๋ยวจะบอกว่าน้องเกียร์น้องกราฟเป็นหวัดไม่ได้ไปสอบอ่ะอย่างเช่นตัวอย่างเช่นพลอย พลอยถามจิมมี่ว่า
เฮ้ย จิมม
How did you do on your exams?
ี่ จิมมี่เพื่อนหนูจิมมี่เพื่อนหนูเป็นผู้ชาย
เหรอคะลูกไอ้ครูได้บอกเพื่อนหนูไม่สบายนะ โอเคอ่ะครูต่อในเรื่องของว่าครูตั้งคำถามว่า พลอยพูดกับจิมมี่เขาเป็นเพื่อนกันนะคะ they are friends นะคะ How did you do on your exams?
มาแล้ว
How did you do? How แปลว่าอะไรอย่างอะไร
อย่างไร
อย่างไร How did you do on your exams นะคะ คือถามแบบนี้แปลว่าอะไร เออเฮ้ย การสอบเป็นไงมั่งอะ How did you do นี่แปลว่าไปสอบมาแล้วหรือยัง แต่ว่าเขาถาม ทีนี้จิมมี่บอกว่าไงคะ จิมมี่บอกว่า เป็นสำนวนนะคะ I missed the boat. I missed the boat แปลว่าได้ไปสอบไหมคะ
No.
No พลาดการสอบ เพราะอะไร เพราะว่าอะไร
ไม่สบาย
พลอย พลอยบอกพลอยจึงถามเพื่อนนะคะพลอยถามจิมมี่ว่า that's terrible บอกคุณหน่อย that's terrible แปลว่าอะไร คือเห็นใจไหม เห็นใจนะคะ That's terrible. Will they let you take makeup exams? Makeup แปลว่าอะไรแต่งหน้าเหรอ
แต่งหน้า
Makeup แปลว่าซ่อม แปลว่าสอบใหม่
Make up.
Make up เพราะว่าเราพูดถึง make up อะไร
Make up.
เราพูดถึง make up exams understand exam แปลว่าอะไรคะ
Wait.
exam แปลว่าอะไร
Exam.
การสอบใช่ไหมคะ
เอ่อ
เราพูดถึงว่า make up exam ก็คือว่า
นี่ของ
แล้วทางหน่วยสอบเนี่ยจะให้ไปสอบใหม่ไหม
หนูก็จะเดิน
เพราะว่า
นี่ไงเวลาทำแบบนี้หนูก็จะเดิน
listen listen
ครับครับฟัง
นะคะ ฟังนะคะ จิมมี่ จิมมี่พูดว่าไง จิมมี่บอกกับพลอยว่า I hope so หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นไหม
ครับ
หวังไหม หวังจิมมี่ต้องการสอบใหม่ไหม
หวาน
ต้องการ เพราะว่าจิมมี่ไม่ได้ไปสอบพลาดการสอบ I forgot a doctor's certificate บอกครูก่อนว่า doctor's certificate คืออะไร
ด็อกเตอร์
ใบรับรองอะไร doctor แปลว่าอะไร
ใบรับรองด็อกเตอร์
แปลว่าแพทย์ แพทย์เขียนรับรองให้ว่า you ไม่สบายนะ นะคะ มิสเตอร์นั้น Mrs. นี้ Miss นั้น เด็กหญิง นาย นาง ใด ๆ ก็ตาม ป่วยเป็นโรคไข้หวัด หรือป่วยเป็นโรคปวดท้อง ป่วยเป็นโรคตาแดง ป่วยเป็นโรคใดๆก็ตาม แล้วพลาดการสอบ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้
ใบ
Doctor
รับรองการแพทย์
Certificate ไปยื่นใช่ไหมคะ เพื่อขอสอบใหม่ได้ไหมได้ไหมได้นะคะ
ให้กับทาง ได้ แล้วหลังจากนั้นก็แล้วแต่สถานศึกษา
ทีนี้ ใช่
พอมา
นะคะ
เฮ้ย
เพราะว่าในประโยคบอกเล่าเนี่ยเขาบอกว่า I had a bad flu บอกคุณหน่อยว่าจิมมี่อ่ะเขาบอกว่ายังไง จิมมี่เขาบอกเพื่อนเขาว่าไง I had a bad flu. Bad นี่แปลว่าอะไรคะ Bad ไม่ได้แปลว่าเลวอย่างเดียวนะ Bad แปลว่าอะไร แปลว่าแย่
สนิท
แปลว่าอะไร เป็นไข้หวัดชนิดที่ว่าโอ้เป็นแบบว่าเป็นหนักมากเขาก็เรียกว่าอะไรคะ bad flu ได้เหมือนกันนะคะ
แล้ว break นี่แปลว่าสนิทใช่ไหมคะ
Alright.
break
อ่ะนะฟังก่อน listen listen ฟังก่อนนะคะ
Listen.
ฟังอ่ะบอกครูก่อนว่า a bad flu แปลว่าอะไรอ่ะ I had a bad flu โหว้า I feel not well.
ไม่โอ เค
What's the matter with you? คุยกับเพื่อน I had
รู้สึกแย่
ถ้าเกิดว่าเมื่อตอนนั้นน่ะผ่านมาแล้วเนี่ยนะแล้วเขาพูดถึงในเรื่องของอดีตเมื่อตอนที่เขายังไม่ได้ไปสอบ previous คืออดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาพูดถึงวันใดก็ไม่ทราบ ซึ่งผ่านมาแล้วเนี่ย ตอนนั้นน่ะจาก have เปลี่ยนเป็นอะไรบอกครูก่อน past tense have เป็นอะไร เป็น had เปล่า Yes ตอบก่อน Yes have เป็น had นะคะ I had a bad flu ก็คือหมายถึงว่า ณ เวลานั้นน่ะ ที่ตอนที่ว่าวันไปสอบไม่ได้ไปสอบพลาดการสอบนะคะ เนื่องจากว่าเป็นหวัดขั้นรุนแรง เป็นหวัดแบบเป็นหวัดหนักเลยแบบนี้นะคะ For the entire exam week นะคะในการสอบ บอกครูหน่อยว่าสำนวนน่ะคืออะไร Would you tell me
สำนวนแปลว่าสำเนียง
idiom สำนวนคือว่าถ้อยคำที่ไม่ได้หมายความตรงตัว ถ้อยคำที่ไม่ได้หมายความตรงตัวหมายความว่าไง อย่างเช่นครูบอกว่า I missed the boat แปลว่าครูพลาดอะไรเกี่ยวกับเรื่องเรือไหม ไม่ใช่ ใช่ไหมคะ เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยว แต่ว่า I missed the boat แปลว่า พลาดอะไรคะ พลาดในสิ่งที่อย่างเช่นว่าจะไปสอบไม่ได้ไปสอบ จะไปแข่งขันกีฬาแล้วไม่ได้ไปแข่งขันจะไปเขาจะไปเที่ยวกันนะ เราไม่สบายอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะเออเขาจะไปเที่ยวกันโอ้ปวดท้องประจำเดือนผู้หญิงแบบนี้ใช่ไหมเป็นผู้ชายก็เขากำลังจะไปแข่งกีฬากันอ้าวดันเป็น bad flu ดันเป็นไข้หวัด ยังดันเป็น common cold ดันเป็นหวัดอะไรลักษณะแบบนี้คือเขาก็เลยเขาเรียกว่าอะไรคะ ก็เรียกว่า missed the boat นะคะเขาเรียก miss the boat เป็น idiom เปรียบเทียบเหมือนสำนวนไทยหรือคำสุภาษิตบอกครูหน่อยว่า สำนวนหมายถึงถ้อยคำที่ไม่ได้มีความหมายตรงตัวเปรียบเหมือนสำนวนไทยหรือสุภาษิตภาษาอังกฤษเรียกว่า e อะไร
E
e อะไร idiom idiom ไม่ได้ขึ้นต้นด้วยตัว e นะคะ idiom คืออะไรคะ I D I O M alright สะกดยังไง idiom สะกดยังไง I พูดก่อน I
I
D
D
I O M อ่ะสะกดก่อนอ่ะสะกดก่อน
ครับ
I
I D
D
I O M
M
understand? Alright? Idiom.
D 4 win โยเดโฟดีโว วูดีโวบีวูดีโวดีโววีวูดี
ครับหันหน้ามาหน่อยทำหน้าดีๆสิ
ใส่แว่นก่อน ต้มดีกว่า
ทีนี้ครูจะถามนะคะว่าครูอยากทราบว่า
นี่มาดูดู หนูจะเอาไข่ไปต้ม
ครูอยากทราบว่าเด็กนักเรียนของครูเนี่ยมีความสนใจในเรื่องใดนะคะ Are you interested in playing sports?
จู จูจู
คำถามเกี่ยวกับสิ่งที่คุณสนใจ
จู จูจู
ถ้าครูถามว่า Are you interested in playing sports? คุณชอบการเล่นกีฬาไหม ใช่ไหมคะ ถ้าเวลาที่เราจะตอบถาม Are you เวลาตอบตอบอะไรคะ ถ้าเราชอบตอบอะไรคะ Yes I อะไรคะ
Yes.
Yes, I am.
I do.
ถ้าเราไม่ชอบ อะไรคะ No, I'm not. โอเค เวลาที่เราถ้าเราไม่ชอบเราก็ใช้อะไรคะ No แล้วก็ต่อด้วยอะไรคะ ประธานบวกอะไรคะ verb to be มีอะไรมั่งอะ verb to be เวลาที่เขาใช้ are you เข้ามานี่เขาใช้ verb ช่วยเข้ามาตั้งคำถามนะ แต่เวลาที่ครูจะถามว่า verb to be ในภาษาอังกฤษมีอะไรบ้าง verb to be ตัวเดิมของเขา be ใช่ไหมคะ be ช่องหนึ่งคืออะไร is am are ช่องสองคืออะไร was were ช่องสามคืออะไร
Hello.
been ครูไม่ได้พูดถึงช่องทีวีนะคะเนี่ยครูพูดถึงภาษาอังกฤษนะลูก understand alright นะ ทีนี้เราก็มาดูต่อในเรื่องของว่า เวลาที่เราถามว่า are you interested in คำถามเกี่ยวกับสิ่งที่คุณสนใจ เมื่อเราตอบสิ่งใดๆก็ตามหากเราสนใจเราตอบว่าอะไร เช่น yes I am ถ้าเราชอบในเรื่องของ playing sports นะ yes I am I can play tennis very well I used to get a gold medal as well ว้าวสนใจนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็อู้สนใจครับ เป็นผู้หญิงก็สนใจค่ะโอ้ฉันเล่นเทนนิสเก่งมาก หรือว่าผมเล่นเทนนิสเก่งมาก แล้วผมก็เคยได้รับเหรียญทองด้วยครับ และหนูก็เคยได้รับเหรียญทองด้วยค่ะ ลักษณะนี้ใช่ไหมคะ คือมีความภาคภูมิใจมาก ลักษณะนี้เราก็จะบอกว่าเราสนใจเกี่ยวกับ playing sports ทีนี้ว่า sports มันมีหลายประเภท yeah หลายประเภทไหม สปอร์ตไม่ได้มีเทนนิสอย่างเดียว จะมีฟุตบอลวอลเลย์บอลนะคะบาสเกตบอลนะคะเซปักตะกร้อจะมีถ้าเป็นกีฬานะคะแล้วก็จะเป็นหรือว่าจะเป็นกรีฑาก็มีทั้งประเภทลู่ประเภทลานใช่ไหมคะนะคะ
โอ้ย
ประเภทลู่ประเภทลานเนี่ยวิ่งก็บ้างนะคะ วิ่งประเภทลู่ใช่ไหมคะลานก็กระโดดไกลกระโดดสูงว่างจากอะไรลักษณะนี้ใช่ไหมคะพุ่งแหลนแบบนี้ใช่ไหมคะ คือกีฬา
รู้จัง
กรีฑาก็มีหลายอย่าง หรือใครชอบ boxing ว้าวใครจะเป็น I would like to be a boxer มามามาอย่างนี้ก็ได้ ซึ่งความชอบมันเรามีความแตกต่างกันอยู่แล้ว ไม่สามารถที่จะชอบกีฬาได้อย่างเดียวกัน แต่ทำไมครูอยากทราบว่าทำไมเขาถึงมีสมาคมชมรม
ตัว
เพราะว่าคนเราไม่ได้ชอบอะไรที่เหมือนกันหรอก แต่เมื่อเราชอบแตกต่างกัน พอดีว่าคนที่ชอบแตกต่างกัน ก็จะมีกลุ่มของความชอบถูกไหมคะ ใช่ไหมคะ อย่างเช่นหนูชอบตีขิมชอบดนตรีไทยหนูชอบการเล่นกีฬาประเภทฟุตบอล ประเภทแบดมินตัน ประเภทเทนนิส ประเภทบาสเกตบอล อะไรก็ตามที หรือว่าบางคนชอบวิ่งชอบปั่นจักรยานชอบอะไรก็ตามที เขาจึงมีอะไรคะ ในเรื่องของกลุ่มหรือว่าชมรม understand เพราะว่าตรงนี้มันอะไรคะ มันบังคับกันไม่ได้ ความชอบส่วนตัว หากความชอบนั้นมันไม่ผิดกฎหมายใช่ไหมคะ ชอบไปเถอะ understand ชอบได้ เราชอบแล้วมันไม่ผิดกฎหมายไม่ได้ผิด มันไม่ได้ผิดในเรื่องของการกระทำใด ๆ ที่ทำให้ตนเองหรือผู้อื่นเดือดร้อน เนี่ยเราชอบได้ เพราะฉะนั้นเขาจึงบางทีเวลาที่เราเรียนหนังสือ at school ที่โรงเรียนน่ะจะมีอะไรคะ ในเรื่องของกลุ่ม ในเรื่องของ activities ที่เป็นคาบว่างคาบว่างที่เอามาเป็นชมรม บางคนก็ฟรีสไตล์เลยก็แล้วแต่ว่าเออบางในกลุ่มห้องนี้อาจจะชอบหลากหลาย ชอบวาดเขียนบางคนก็นั่งตีขิมบางทีก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ฝึกสมองคิดเลข math คณิตศาสตร์ก็มีนะบางทีก็นั่งเขียนบางทีก็เล่น puzzle แบบเนี้ยเล่นเล่นประเภทแบบเนี้ยใช่ไหมคะ word search ก็คือหาคำใช่ไหมคะมานั่งคนก็เล่นบิงโกเคยเห็นเขาเล่นบิงโกไหมตามงานงานที่เขาเป็นแบบ ถ้าเป็นทางนู้นเขาก็เรียกงานวัดแล้วนะแต่หรือว่าถ้างานของทางที่บ้านเราก็เรียกว่างานโรงเรียนนะคะ อยู่ที่ เขาเรียกว่างานกิจกรรมอะไม่ว่าจะใดๆก็ตามจะจัดที่สถานที่ไหนโรงเรียนหรือว่าจะจัดสถานที่ใด ๆ ก็ตามเนี่ยก็แล้วแต่ว่าเราจะตั้งชื่อเรียกว่าอย่างไร ซึ่งเขาจะมีกิจกรรมอย่างเหล่านี้แหละ activities เหล่านี้แหละเพราะสร้างความอะไรคะ harmony ไงสร้างความอะไรคะ สามัคคีใช่ไหมคะ ใช่ไหม understand อย่างเช่นว่างานที่โรงเรียนเนี่ยครูก็ยังไปเลยไปเที่ยวเลย ไปทานไปกินไปเล่น ตอนช่วงยังไม่มีสถานการณ์โควิดครูยิ่งชอบไปทาน มีของขายในโรงเรียนบ้างมีกิจกรรมเนี่ยข้าง
หันหน้ามาหน่อย
ข้างคลองเนี่ยนะคะ beside the canal เหมือนเช่นการบางทีงานวัดอย่างเงี้ยพวกหนูก็เออเขาเห็นเขาเล่นกิจกรรมแล้วก็ไปนั่งเล่นกิจกรรมของเขาได้นะคะ
เออแม่ไปลง
เพราะว่าตรงนี้
ซีนตอนถ่ายรูปลงบ้าน
มันเป็นเรื่องของ harmony ความสามัคคีอยู่แล้ว ซึ่งใครๆก็ไปได้นะคะทีนี้ครูอยากทราบว่า
น้อง
ถ้า speaking English เนี่ยคือชอบการพูดภาษาอังกฤษแต่ถ้าเราชอบภาษาอื่นอะถ้าเราไม่ชอบภาษาอังกฤษเลยอะถ้าเราไม่ชอบภาษาอังกฤษพูดว่าไง I don't like
พี่ โอสาเขียนมาตั้งนานนะ
speaking English ฉันไม่ชอบพูดภาษาอังกฤษอะแต่ถ้าเราชอบพูดภาษาอื่นอะใครชอบพูดภาษาญี่ปุ่นบอกครู
ว่าไม่เป็นด้วยเหรอ
ภาษา Korean บางคนชอบอย่างนะคะ น้องเกียร์บอกว่าน้องเกียร์บอกว่า oh I love Korean นะคะ ฉันรัก Korean
ว่ามาม่าเลย
ฉันรักคนเกาหลีนะ คือว่าฉันชอบแปลว่า
มาม่าเลย
Korean food หรือว่าอะไรคะหรือว่าจะเป็นเรื่องของmovie
ได้
ใช่ไหมคะ คือครูไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคนไทยถึงติดหนังเกาหลีช่วยบอกครูหน่อย
มันสนุก
เพราะว่ามันฟินมันแบบว่าอาชาเดียว
เออคือว่าอะไร มันฟินเหรอ มันเป็นยังไง
คือเขาทำเขาแสดงได้ธรรมชาติอะ
แม้แต่ adult นะ even adult นะครูเคย talk มาแล้วด้วยนะครูเคยคุยนะ adult เนี่ยคือที่เป็นเพื่อนรุ่นพี่ของครูเนี่ยนะครูเคยคุยนะเขาบอกว่าเขาชอบดูมากแล้วเขาติดมาก ติดประเภทที่ว่าแบบ คือถึงเวลาได้ไม่ดูไม่ได้อะเครียดอะรู้สึกแบบเครียดครูบอกให้ Korean movie อยู่มีอะไรทำให้แบบว่าเอาไทยนะทำให้ไทยคนไทยเนี่ยสามารถที่จะติดหนังคุณได้ขนาดนั้น
อะไรเนี่ย
ทีนี้
ไข่
อย่างบางทีนะ
มาขโมยไข่หนูอีกแล้ว
อ้าวครูก็เคยทำงานกับ Korean นะ
เดี๋ยวน้องขโมยของพี่
กับคนเกาหลีเนี่ย
พี่จะเอาของไปส่งเอามา
ครูเคยทำงานกับคนหลายชนชาติเชื้อชาติเหมือนกันนะคะ ก็คือ อาจจะเป็นที่ว่าวัฒนธรรมไหม culture ไหม หรือว่ารูปแบบของการแสดง รูปแบบของ movie เขา
เขาสวย
หรือว่าชอบ character ของเขา
เขาสวย
character โอ้ยคนไทยก็สวย ถ้าพูดถึงความสวย ความหล่อความสวยอะ
นะมันดูกันเองไม่ได้
อาจจะเป็นเพราะว่า culture เราอาจจะอยากดู different culture ไหมเอาบอกคุณหน่อย culture แปลว่าวัฒนธรรม แต่ละประเทศมีวัฒนธรรมที่แตกต่างไหมคะ
แตกต่าง
Yes ก็มีวัฒนธรรมที่แตกต่าง ซึ่งแต่ละวัฒนธรรมก็มีความอะไรคะ
สวยงาม
มีความ charming อ่ะมีความมีเสน่ห์นะคะ charming ว้าวฝนตก
โอ้
โอเค เดี๋ยวคราวนี้เราเท่านี้ก่อนนะคะ See you next time ไว้เจอกันครั้งหน้าเนื่องจากว่า every rain โอเค see you have a good day.
See you again. ปิดคลิปเลยไหมคะ
ค่ะ